แสนสุขชมนั่งชมโกโก้ อยากเป็นกระรอกเหลือเกิน เอาละ ให้เห็น เจ้าพ่อโกโก้อีกคนหนึ่งตัวจริงเสียงจริง นะครับ เอาละ อี พี นี้ ให้เห็นว่า เอานี่แบบนิดนึง บรรยากาศสวนโกโก้ นะครับ ให้ดูก่อน ให้ดูว่า อันนี้นะโกโก้ช่วงนี้มันไม่ค่อย อ่ามีลูกนะครับมันแรง
แต่เริ่มออกดอกแล้ว
นะเริ่มออกดอกแล้วอ้าวละ อืม มาแล้วครับกล้องครับนาตี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เรามาดู โกโก้นะครับใน น้าเขยก็คือน้าตีผมเองนะครับก็มาเช็คว่า จะตัด วันที่ยี่สิบเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาตรวจแปลงด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่า เราทำเป็นระบบสปริงเกอร์เรียบร้อยดูแล ลูกโกโก้น้อยๆของเราเต็มที่นะครับให้เห็น น้าตีตอนนี้เนี่ยทิศทาง โกโก้ที่มันบูมขึ้นมาตุ้มตามตุ้มตามนี่น้าตีมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
มันช่วงนี้กระแสโกโก้มาแรงมาก นะ
ครับ
ก็มันยังไม่มีผลไม้อะไรที่ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องใส่ปุ๋ยปล่อยแบบธรรมชาติแล้วก็ได้กิน
ใช่ ใช่
นะ
แล้วแล้วนี่
แล้วก็ราคาก็ช่วงนี้ค่อนข้างสูงจูงใจ
ราคาสูงจูงใจ มันมีทางบ้านเขาบอกว่า บริษัททางภาคเหนือเขาซื้ออยู่สิบบาทเองทำไมที่ชุมพรมันถึงตั้งหกสิบแล้วครับน้าตี
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะของเราเป็นพันธุ์ดีนะ ก็
<laughs>
เราบอกเราหกสิบบาทก็มีคนซื้อ
ครับ
สิบบาทนั่นเขาเอาไปทำอะไรเราเราไม่รู้นะแต่หกสิบบาทของเราเป็นเม็ดใหญ่
เราไม่รู้ อ่า
ลูกใหญ่คุณภาพต้นพันธุ์ของเราที่ดูเลยนี้
ลูกใจ
อายุมากกว่าสามสิบปี
ใช่ครับอันนี้ให้ให้ให้เห็นป่าโกโก้ว่าอันนี้ตอนนี้นะอยู่ในป่าโกโก้นะให้เห็นว่าอันนี้
นะครับ
บางคนเขา เขาอยากให้ผมบอกเนี่ยอาจารย์พาชมสวนหน่อย เราก็ ทำคลิปให้เห็นเลยว่าอ่ะเดี๋ยวจะพามาชมนะนี่โกโก้โบราณนะครับแล้วแต่ละต้นเนี่ยครับบุ๊กบักบุ๊กบักทั้งนั้นช่วงนี้เนี่ยออกดอกเยอะ นะครับคือมันมันผ่านช่วงขาดคอแล้ว
ก็อีกประมาณสักสามถึงสี่เดือนก็ โกโก้ก็จะเข้าสู่ตลาดเยอะ
อ่าแน่นมันจะมาแน่นปึกอีกมั้งครับแต่แล้วไอ้ที่บริษัทบอกว่า
นะ มันก็จะแน่นปึ๊บ
ออกทุกเดือนเก็บได้ทุกเดือนมันไม่เป็นความจริงนะ
คือมัน ก็ออกจริงแต่
อ่า
มันน้อยกับมาก
อ่ามัน
โกโก้นี่จะมีมากอยู่ปีละสองครั้ง
ครับ
นั่นจะออกเป็นพีชใหญ่คือบูมใหญ่แต่ปกติแล้วถ้าทั่วๆไปแล้วมันก็มีลูกอ่ะอย่างเงี้ยมันก็มีลูกออกมาสุกมั่งไม่สุกมั่งแต่มันก็น้อยแต่ช่วงใหญ่จริงๆต้นหนึ่งเราเก็บเป็นร้อยลูกนะ
อ่า อืมเก็บกันก็ให้เห็นครับเนี่ยโกโก้คือมันอายุยืนอายุยาวแล้วก็เก็บกันได้ยาวๆแบบนี้นะครับ
ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
นะครับ
อันนี้คือข้อดีอันนี้ให้ให้เห็นว่าเนี่ยต้น ประมาณในในแปลงนี้ประมาณสักสามสิบปีเนาะนะพี่เนาะ
สามสิบเจ็ดปีแล้ว
สามสิบปีสามสิบปีครับ
สามสิบถึงสามสิบเจ็ด
แล้วก็ หลายบริษัทนะก็มาเอาลูกจากแปลงของเราไปแต่เราก็ไม่เราก็พูดไม่ได้เพราะว่า
พูดไม่ได้
มันเป็นข้อมูลทางธุรกิจ
ธุรกิจทางการค้าเขาเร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 าจะไม่ไม่ไป
อ่าเป็นธุรกิจทางการค้า อ่าครับ
โจมตีบริษัทคือ
ใดๆทั้งสิ้น ทุก
แต่ถ้าของเรานี่เป็นพันธุ์แท้แน่นอนเรา
ครับ
เพื่อเกษตรกร
ครับเราขายของดีหาคุณภาพ เรามันเด็กชุมพรฉะนั้นแล้วเราจะไม่ให้เสียชื่อจังหวัดเราครับ
ครับ
นี่แหละให้ให้เห็นบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาเดินนะนาตีก็ไปกับผมนี่แหละพาเดิน
ครับเดี๋ยวเราก็เดินไปดูไปชมไป
ครับเดินไปชมไป
ครับ
ครับให้เห็น
ว่าสวนมันเป็นแบบไหนอะไรแบบไหน
เอ่อบางคนเขาเขาไม่เคยเห็นน่ะเราก็ทำเป็นทำเป็น อี พี ที่แบบ ให้ดู
นี่คือดอกดอกอีกประมาณนักสี่เดือนห้าเดือน
อ่าครับ ดอกอีกสี่ห้าเดือนครับคือตอนนี้เนี่ย มันมันจะเต็มไปด้วยดอกโกโก้นะตรงนี้นี่ให้เห็นดอกนะครับ ให้เห็นดอกกับลำต้นใหญ่ๆเนี่ย พามา ลุยคือตอนนี้เนี่ยลูกมันจะน้อยนะเพราะฤดูฤดูนี้เลย
เป็นฤดูซึ่งผ่านแล้งมาด้วย
ใช่ผ่านแล้งมานะครับตั้งแต่เมษา เมษาพฤษภาตอนนี้คือ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
คือ ต้นมิถุนาเนี่ยตอนนี้เราถ่ายกัน อี พี นี้คือต้นมิถุนาเนี่ยนะครับคือสังเกตว่าเห็นไหมฮะ ดอกเนี่ยเนี่ยให้เห็นดอก ให้เห็นดอกอ่ะ นี่ให้เห็นดอกชัดชัดชัดแล้วให้เห็นว่าดูลำต้นซะก่อน ผมว่าในในในประเทศเนี่ย คงจะไม่มีใครมีต้นขนาดผมกับน้าตีหรอก อันนี้เรา สองคนน้าหลานนะครับ ก็ ไม่ได้อวดนะคือแค่อยากให้รู้ว่า ไอ้ถ้าจะเอาของจริงของดี เนี่ยเราก็ทำของจริงของดีเรามีเรามีต้นจริงๆนะเรามีของดีจริงแต่ว่า ขอสงวนสิทธิ์เรื่องของการเข้าชมเพราะว่า มันมีเรื่องของการขโมยกันนะครับตอนนี้ คือ เราก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าเพราะว่าที่ทางเราก็ต้องมีเราต้องไปทำงานหลายอย่าง นะครับ ก็ ถ้าใคร อยากจะเจอมาดูต้นโกโก้อย่างนี้นะผม ผมจะ ล้อม ล้อมต้นโกโก้ไปให้ นะไปตั้งโชว์ไว้ที่อำเภอหลังสวนแล้วกันนะครับเพราะว่าแปลงนี้ผมขอเป็นความลับ ไม่ให้ไม่ให้ใคร ได้รู้จัก นะผมจะเก็บไว้เป็นทองคำของผมนะครับอันนี้คือบ่อทองคำนะครับให้เห็นว่า เอ้ามันมีมันมี อี พี เขาบอกว่าอันแน่จริง แน่จริงอาจารย์อาจารย์ถ่ายให้ดูสิอ่าผมก็แน่จริงนะคือผมถ่ายให้ดู นะครับให้เห็น
มันก็มีลูก
ให้มีลูกแต่ว่ามันมีน้อยครับช่วงนี้นะ ติดลูกน้อยนะครับแล้วก็เป็นเขียวๆไปนะ ก็ เอาแบบหอมปากหอมคอ นะครับเป็น อี พี ที่อวดต้นโกโก้เลยว่างั้นนะครับอวดต้นโกโก้ให้เห็น ให้เห็นว่า มีต้นโกโก้นะให้เห็น หน้าของ
ของเราเป็นต้นพันธุ์ที่ได้อายุสามสิบปี
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้นปีสองปีเรามาเก็บเม็ดขายไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้
เม็ดรีบหมด
ไม่รีบดูดูจากโคนต้นดีกว่านะ ดูจากโคนต้นดูจากลำต้นนะครับให้เห็นว่า เนี่ยของจริงนะของแท้แล้วโกโก้เนี่ยไหม มันอายุยืนนะครับอันนี้ก็โดนพายุเกนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมีมีบางต้นที่ล้มให้เห็นให้เห็นว่าล้มนะ ล้มนะแต่
อันนี้ก็ล้มล้มแล้วก็ขึ้นใหม่
อันนี้ อ่าต้นนี้ก็ล้มล้มก็ขึ้นใหม่กลัวที่ไหนไม่กลัวหรอกนะครับ ให้เห็นอันนี้ปลูกในป่ามะพร้าว นะครับของน้าตีนี่ป่ามะพร้าว ของผมนี่ ป่ายางนะ ให้เห็นกัน จะจะ นี่ ชัดๆนะสำหรับ อี พี นี้ ชมสวนโกโก้ ไม่ต้องตกใจนะครับแปลงนี้ผมคงไม่อนุญาตให้เพื่อนๆแฟนคลับเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันจะวุ่นวายนะแปลงนี้ผมเอาไว้เก็บลูกเพาะให้พวกท่านนะครับสำหรับคนที่ สนใจนะแล้วก็อยากไปเจอผมก็อำเภอหลังสวนครับผมแนะนำให้มาวันอาทิตย์นะเพราะว่าจะไม่รบกวนการทำงานของผมแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะฝากไปด้วย อวดลูกโกโก้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับชอบ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์ด้วยกันครับสวัสดีครับ